ครับผม คิดถึงมากไหมฮะ คิดถึงมากเช่นกันนะครับผม มากที่สุดเลยเหรอ ดีใจครับดีใจที่อะไรนะ ถึงขั้นมีโทรโข่งกันแล้วเหรอ แสดงว่าเสียงจริงไม่ค่อยจะไหวแล้วใช่ไหม อะไรนะ เสียงจริงๆเพียวๆเลย อย่างนี้แหละเมื่อก่อนสมัยตามกันใหม่ๆเนาะถึงไหนถึงกัน เสียงกรี๊ดที่สุดร้องเป็นสิบเพลงก็ยังไหว เดี๋ยวนี้เนาะอายุอานามันก็ไปตามวัย <laughs> งานถี่บ่อยๆก็ไม่ค่อยจะไหว ตอนแรกๆยังใช้นกหวีดกันอยู่เลย ตอนนี้เริ่มมาโทรโข่งแล้วเหรอ อะไรนะฮะ เอาดื่มน้ำมะนาวบ่อยๆนะฮะ ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ศิลปินนะที่ต้องวอร์มเสียงแม่ๆก่อนจะมางานก็ต้องวอร์มกันแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะเพราะว่าต้องใช้เสียงเยอะ กลับไปคุยกับลูกกับหลานไม่มีเสียงแล้ว น่ารักน่ารักแต่ดีใจนะครับที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้เสมอเลย ทุกๆงานเลย ตั้งแต่จบ Golden Song มาซีซั่นสองนะเข้าปีที่สองแล้วก็ยังมีกำลังใจเนืองแน่นนะครับ ขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับ ขอบคุณที่คอยตามในทุกๆงานจริงๆ โต้ก็ดีใจนะที่มีวันนี้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมีเพลงเพราะๆอีกเพลงที่ไม่ได้ร้องที่งานไหนเลย เพิ่งจะมีร้องไปในรายการล่าสุดแล้วได้ข่าวมาว่าพี่ๆแม่ๆชื่นชอบนะฮะ รู้เหรอว่าเพลงอะไรเนี่ย รู้ได้ไง <laughs> จากเมื่อกี้ที่พี่พิธีกรนะครับพูดไว้ว่าหลายๆท่านนอกจากแฟนคลับอาจจะไม่รู้ว่าโต้เองก็เป็นพระเอกลิเกนะครับที่บ้านเป็นลิเกเป็นอาชีพหลักเลยนะฮะก็เลยเอาเพลงเกี่ยวกับลิเกมามอบให้แต่เดี๋ยวก่อนจะฟังนะครับขออนุญาต รับกำลังใจก่อน <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับรวมถึงแฟนคลับหลายๆท่านที่มาไม่ได้ติดภารกิจแต่ก็ยังส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณมากๆวันนี้ก็เลยเอาเพลงมาฝากนะครับหัวใจเพรียกหามอบให้ทุกคนกันตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ